หนึ่งท่าโยคะที่ครูอยากให้ทุกคนยืดทุกวันแต่คนที่ชอบปวดเมื่อยบริเวณรอบเอวของเราบ่อยๆนะคะ ให้ลองยืดท่านี้ ท่านี้จะยืดระหว่างวันหรือยืดก่อนนอนก็ได้ ให้เราหาเบาะมานะสักหนึ่งอันนะคะ มารองที่สะโพก ให้เบาะของเราสูงสักนิดหนึ่งก็ได้ อย่างของคุณครูจะใช้พับเป็นพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นั่งลงไปที่เบาะ จะเป็นการนั่งขัดสมาธิชั้นเดียว คือหย่อนข้อเท้ามาด้านหน้าหนึ่งข้างมุมนี้นะคะ มือวางบนเข่าสบายๆ ให้เริ่มจากการยกแขนด้านขวาขึ้นไปหาเพดานก่อน เหยียดแขนขนาบหูขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วให้เราหายใจเข้าไปให้เต็มปอดก่อนค่ะ เต็มปุ๊บหยุดแป๊บนึง งอข้อศอกด้านซ้ายลงไปหาหน้าขาซ้าย จะเป็นการเอนลำตัวไปทางด้านซ้าย เพื่อยืดซี่ขวาของเราตั้งแต่เอวขึ้นมาจนถึงซี่โครง ตรงนี้ค้างไว้นะคะ ให้ทุกคนหายใจออกค่ะ เน้นหายใจออกให้ยาวแต่ออกแรงยืด แขนด้านขวาให้ตรงเท่าที่คุณยืดได้เชยคางนิดนึง กดสะโพกลงไปที่เบาะไว้ พอหายใจออกจนหมดนะคะ ให้ทุกคนหายใจเข้าพร้อมกับยกลำตัวขึ้นมาโดยที่เหยียดแขนด้านขวาขึ้นหาเพดานไว้ แล้วค่อยวางแขนลงหายใจออก ข้างๆแบบนี้นะคะ บางคนจังหวะที่เราลดแขนลงมา จะรู้สึกแขนเราร้อนๆนิดนึง เผาๆนิดนึง เป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดนะคะ จะทำให้แขนของเราเบาขึ้นในช่วงบ่าของเราเนี่ยจะคลายความตึงด้วย เอนลำตัวยกขึ้นมาวางแขนนับเป็นหนึ่งรอบ ทำข้างละสามรอบนะคะ เวลาทำให้รู้สึกถึงการยืดสีข้างลำตัว แล้วก็บริเวณกระดูกสันหลังค่ะ